형이에요.
ค่ะสำหรับรูปแบบนี้นะคะก็ที่ประเทศเกาหลีนะคะจะถือว่าเป็นรูปแบบพื้นฐานของถ้วยชาค่ะ
그래서 옆에서 보시면 손자국이 이렇게 나 있죠.
ถ้าเกิดมองจากด้านข้างนะคะก็จะเห็นว่ามีลักษณะที่เป็นขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ
다완은 밖에는 손자국이 나든 거칠든 관계없는데 안에는 매끄러워야 돼요.
แต่ว่าด้านในนะคะจะต้องมีความลึกลงไปค่ะ
그래야지 차선을 할 때 말차를 타기가 좋아요.
ค่ะถ้าเกิดเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับในการคนชาหรือว่าชงชาเนี่ยจะเหมาะสมกับการชงชาที่สุดค่ะ
여러분들 물레차 보면 알지만 안에 자국이 생기는데 가운데 살짝 들어가게 만들어준 게 차완의 규칙 같은 거예요. 그래서 말차가 마시고 나서 고임자를 만들어줘요.
ทุกคนก็น่าจะทราบนะคะว่าในการทำถ้วยชาชนิดนี้เนี่ยด้านในควรจะเป็นประมาณนี้ค่ะถึงจะเหมาะสมกับการดื่มมัทฉะที่ดีที่สุดค่ะ
그리고 말차 다완이 너무 얇아도 안 좋아요.
และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือถ้วยชามัทฉะเนี่ยไม่ควรบางเกินไปค่ะ
그 다완 중에 기능 중에 가장 중요한 거는 전 부분이에요.
คุณสมบัติที่ดีที่สุดของถ้วยชามัทฉะนะคะก็คือทั้งหมดค่ะ
옆에서 보면, 측면에서 보면 약간 두툼한 느낌이 나요.
ถ้าเกิดมองจากด้านข้างนะคะก็จะรู้สึกได้ว่ามันจะดูมีความหนานิดนึงค่ะ
하지만 위에서 보면 전이 이렇게 해서 좁은 형태가 돼야 돼요.
แต่ถ้าเกิดมองจากด้านบนนะคะตรงส่วนขอบเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีความบางกว่าค่ะ
왜 그러냐면
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
차를 마실 때, 마시고 끊을 때 차가 타고 흐르질 않아요.
เพราะว่าที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดหลังจากที่ทุกคนดื่มชาเข้าไปแล้วพอหลังจากดื่มเสร็จแล้วเอาตั้งลงมานะคะชาเนี่ยก็จะลงไปทางด้านล่างค่ะ
그래서 보통 다완은 약간 두툼한 느낌을 갖고 있지만 다 그런 차를 마시고 끊었을 때 정확하게 끊을 수 있는 기능성을 만들어줘야 돼요.
ดังนั้นนะคะลักษณะทั่วไปของถ้วยชานะคะก็คือถึงแม้ว่ามันจะดูมีความหนาแต่ว่าหลังจากที่ทุกคนเนี่ยดื่มชาเข้าไปแล้วตั้งลงมานะคะชาที่อยู่ด้านในถ้วยเนี่ยก็จะไหลลงมาค่ะ
보통 이제 다른 다완을 만들어 볼게요.
ตอนนี้ก็จะลองทำแบบอื่นบ้างนะคะ
อนุญาตนะครับ จะเป็นไปได้ไหมครับ ว่าจะมีการผ่าให้เห็น section ภายใน อะไร
반이 다를 수 있어요?
อันนี้ก็ท่านอาจารย์ก็จะผ่าให้เห็นด้านในนะคะ
저기 카메라에 보여.
그래서 여기 부분이 살짝 들어가서
ทุกคนจะเห็นว่าตรงกลางที่ท่านอาจารย์ชี้อยู่จะมีการบุ๋มลงไปนะคะ
말차 보임자리를 만들어줘야 돼요.
ซึ่งมันจะช่วยให้ชาไหลลงไปตรงนั้นได้ค่ะ
깎는 거는 여기 부분만 깎아주죠. 이렇게.
แล้วก็จะมีส่วนที่ท่านอาจารย์ชี้เมื่อกี้นะคะ มันจะเว้าเข้าไปตรงด้านตรงกลางค่ะ
그 전 부분하고 가운데가 굉장히 중요해요.
ค่ะ ตรงส่วนขอบแล้วก็ตรงส่วนที่อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดค่ะ
또 하나 중요한 거는 이 말차는 개거나 박차를 해요.
ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือมัทฉะเนี่ยจะมีการไหลหรือว่าขยับอยู่ตลอดเวลาค่ะ
그래서 안이 좁으면 이게 하기가 힘들어요.
ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าด้านในเนี่ยมันเตี้ยหรือว่ามันไม่หรือว่ามันแคบนะคะ มันก็จะเกิดการไหลหรือว่าหกได้ค่ะ
너무 넓으면 굉장히 힘들어요.
แต่ถ้าเกิดมันกว้างไปเนี่ยมันก็จะลำบากมากขึ้นค่ะ
그래서 그러한 말차를 개거나 박차를 할 때 이 차선이 내가 편하게 움직일 수 있는 공간이 가장 중요해요.
ดังนั้นนะคะ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือพื้นที่ที่ทำให้ชาเนี่ยมีการขยับหรือว่าไหลได้ตลอดเวลาค่ะ
다완은 그 일반 도자기처럼 정형화되게 만들지 않아요.
ถ้วยชานะคะจะไม่ได้มีการทำเหมือนกับการปั้นดินเผาทั่วไปค่ะ
그래서 약간의 흔들림과 흙이 꼬이는 어떤 것들을 자연스럽게 끌어올려야지 좀 아름다운 형태가 나온다 그럴까요?
ค่ะเพื่อให้ถ้วยชานะคะมีความสวยงามเนี่ยก็คือจะให้ดูมีความเป็นธรรมชาติค่ะก็คือทั้งสองฝั่งเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องสมดุลกันก็ได้ค่ะ
흙 너무 점력이 좋아서 약간의 변화를 한번 주는 걸 한번 해볼게요.
ค่ะเพื่อที่จะไม่ให้มันดูอันนี้ท่านอาจารย์จะลองทำวิธีหนึ่งที่ให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ
형태가 자연스럽게 만들어지더라도 중요한 거는 전 부분이 내가 마셨을 때 끊어질 수 있게 각도를 만들어주는 게 중요해요.
ค่ะส่วนที่สำคัญนะคะถึงแม้ว่าตรงขอบเนี่ยจะไม่เท่ากันแต่ว่าส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือการที่จะทำให้ตอนที่เราดื่มชาเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถทำให้ชาไหลลงมาได้ค่ะก็คือตรงส่วนขอบนั่นเองค่ะ
다원이라는 건 차만 마시는 게 아니라 이 찻사발을 감상하는 거를 기본으로 해요.
ค่ะสำหรับถ้วยชาอันนี้นะคะไม่ได้มีเพื่อสำหรับการดื่มชาเท่านั้นค่ะแต่มันสามารถสื่อถึงการที่เรารู้สึกขอบคุณได้ค่ะ
그 다원의 어떤 조형적인 거, 그 불에 의해서 변화된 색상,
ค่ะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างที่เปลี่ยนไปของถ้วยชาหรือว่าสีที่เกิดขึ้นหลังจากการเผานะคะ
흙이 자연스럽게 움직이는 것들,
หรือว่าการขยับของชาค่ะ
그런 것들을 감상하고자 해요.
ก็คือใช้สำหรับการที่จะดื่มด่ำไปกับชาขณะที่ดื่มค่ะ
제가 쓰는 언어는 너무 달라서 의도대로 잘 안 되네요.
ค่ะก็คือภาษาที่ท่านอาจารย์ใช้เนี่ยทุกคนอาจจะเข้าใจไม่ค่อยได้นะคะ
이와 같이 락다운 형태도 선이 이렇게 돼서 밖에서 보면 두껍게 보이거든요.
ค่ะสำหรับถ้วยชาที่ท่านอาจารย์ทำเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดมองจากด้านนอกเนี่ยจะรู้สึกว่าตรงตัวขอบเนี่ยจะมีความหนานะคะ
하지만 선이 이어질 때 보면 안에서 이렇게 바로 직각으로 꺾여져서 차를 마실 때 끊을 수 있게 만들어져요.
แต่ว่าถ้าเกิดมองดูดีๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเส้นตรงขอบนะคะ มันจะมีความโค้งลงไปค่ะ ดังนั้นก็คือจะเหมาะสมกับการดื่มชาเช่นกันนะคะ
이렇게 만들어서 재미를 위해서 약간의 흔들림을 줘도 돼요.
ค่ะในการทำอันนี้นะคะ เพื่อความสนุกเนี่ยก็คือการที่จะทำให้มันสั่นไปมาค่ะ ก็จะดูสนุกยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือการทำแบบนี้นะคะ แบบที่ท่านอาจารย์กำลังทำอยู่ค่ะ
여러분들이 여기 전시된 작품 중에 제가 보니까
จากผลงานในนิทรรศการครั้งนี้นะคะ ท่านอาจารย์ก็เห็นว่า
이렇게 된 모양이 있더라고요.
มีลักษณะรูปแบบที่เป็นฝาเปิดอย่างนี้ค่ะ
이게 보통 차를 마실 때 쓰는 수구라고 얘기하는데
ปกติลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ใช้ในการชงชาเทชาค่ะ
이거를 만들 때는 좀 크게 만들어야 돼요.
จริงๆในการทำอันนี้นะคะ จะต้องทำให้มันมีความใหญ่มากกว่าค่ะ
왜냐하면
เพราะว่า
얘는 나눔다완이라고 그래요.
ในอันนี้นะคะในอดีตจะเรียกว่านานุนดาวันค่ะ
그래서 양을 많이 타서 따라서 네 명, 5명 이렇게 같이 마실 수 있는 그 나눔다완의 형태예요.
ค่ะซึ่งนานุนดาวันนะคะก็หมายถึงถ้วยชาที่ใช้สำหรับการทานเวลาใช้แบ่งกับคนอื่นอย่างเช่นประมาณ 4-5 คนขึ้นไปค่ะเลยจำเป็นจะต้องมีขนาดที่ใหญ่ค่ะ
그러니까 얘를 뺄 때는 이게 따를 때 정확하게 딱 끊어질 수 있게 끝부분이 이렇게 딱 따르면서 끊을 수 있게 만들어줘야 돼요.
ดังนั้นนะคะในส่วนที่ใช้เทชาเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องทำให้มีการเทแล้วหลังจากที่ดึงกลับขึ้นมาเนี่ยจะต้องทำให้ชาเนี่ยไม่หยดหรือไหลออกมาได้ค่ะ ทุกคนดูตรงส่วนขอบไว้นะคะ
일반 도자기와 달리 의도적으로 약간의 텍스처를 보여주는 게 있어요. 이렇게.
ค่ะความแตกต่างของถ้วยชาอันนี้กับเครื่องปั้นดินเผาแบบทั่วไปนะคะก็คือจะมีความไม่สมดุลกันจะเห็นได้ว่ามันจะมีความไม่เท่ากันของทุกด้านนะคะ
이 거친 흙으로 하면 굉장히 재밌는 질감이 나오거든요.
ค่ะถ้าเกิดทำเป็นลักษณะการตัดแบบนี้นะคะท่านอาจารย์รู้สึกว่ามันจะทำให้ดูมีความสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ
어떤가요?
เป็นยังไงบ้างคะ
이와 같이 제가 이거를 표현한 게 정말 중요한 거는 전의 형태. 얘는 말차를 마시는 그릇이에요.
ค่ะส่วนที่สำคัญที่สุดที่ท่านอาจารย์อยากนำเสนอออกมานะคะก็คือส่วนของขอบค่ะ
그래서 마시고 입에서 띄었을 때 흐르지 않게 깔끔하게 만드는 게 굉장히 중요해요.
ความสำคัญของมันนะคะก็คือการที่หลังจากที่เราดื่มชาไปแล้วเนี่ยจะทำให้ชาเนี่ยไม่ไหลหรือว่าหกออกมาค่ะ
네, 여러분들이 멀어서 잘 안 보이지만 이 안에 거리가 내가 차선을 움직여서 편하게 말차를 저을 수 있는 공간을 확보하는 게 굉장히 또 중요해요.
ตอนนี้ทุกคนเนี่ยอาจจะอยู่ไกลเลยอาจจะมองไม่เห็นนะคะแต่ว่าส่วนด้านในที่ท่านอาจารย์ทำไว้เนี่ยทำไว้ให้เหมาะสำหรับการคนชาค่ะ
네, 그 다음에 조형적인 아름다움이 있으면 더 좋은 다완이 될 수 있습니다.
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะถ้วยชาเนี่ยก็จะสามารถกลายเป็นถ้วยชาที่มีความสวยงามได้ค่ะ
그래서 다완은 기능도 있지만 그 형태의 조형을 자유롭게 할 수 있는 정말 재미있는 그릇이라고 생각해요.
ท่านอาจารย์นะคะก็คิดว่าถ้วยชาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีคุณสมบัติของการใช้งานของมันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าความสวยงามของมันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ
하나 더 만들어 볼까요? 그만할까요?
จะให้ลองทำดูอีกชิ้นหนึ่งไหมคะหรือว่าจะให้พอแค่นี้คะเอา하나 더
한 가지 더 붙인다면 여러분들이 뒷면을 깎아야 되잖아요.
ค่ะอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือทุกท่านเนี่ยจะต้องกลับถ้วยชาออกมาค่ะ
깎을 때도 여러분들이 쓰는 국칼 말고 다른 모양의 국칼로 정말 흙맛이 살아날 수 있게 깎아주면 더 볼거리가 될 수 있는 다완이 만들어져요.
อีกความสำคัญหนึ่งนะคะก็คือการตัดถ้วยชาค่ะทุกคนนะคะจะต้องตัดให้มีความสมบูรณ์ค่ะดังนั้นเนี่ยก็จะสามารถออกมาสวยได้ค่ะ
이게 좀 어렵네요.
มันยากนิดหน่อยนะคะ
여러분들이 쓰는 흙에 자기 집 근방에 있는 모래 같은 성분이 있는 흙을 여기다 집어넣어서 한번 만들어 봐요.
ให้ทุกคนลองใช้ดินที่ทุกคนมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ลองทำไอ้ถ้วยชาอันนี้ขึ้นมาดูค่ะ
그러면 질감도 좋고 굉장히 만들기 좋을 거예요.
ดังนั้นนะคะเนื้อสัมผัสของมันก็จะดีแล้วก็จะมีความสนุกที่ได้ทำมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
자기가 쓰는 흙에 적응해서 어떤 형태를 만드는 것도 좋지만 나만의 흙을 만들어서 쓰는 것도 굉장히 좋다고 봐요.
ดินที่ใช้ในธรรมชาตินะคะ จะมีความเป็นธรรมชาติแต่ว่าจะไม่สามารถมีความเป็นตัวของตัวเองในการทำถ้วยชาชนิดนี้ได้ค่ะ
이게 일본 책에서 아마 봤을 거예요. 이런 비슷한 형태가.
ที่ทุกคนสามารถอาจจะสามารถเคยเห็นถ้วยชาที่มีลักษณะแบบนี้ได้นะคะ
한국에 옛날에 만들었던 고소마루라는 형태예요.
มันเป็นลักษณะรูปแบบของถ้วยที่ประเทศเกาหลีเนี่ยเคยทำในอดีตค่ะ
얘 특징은 여러분들 제가 만들 때 전을 꺾어서 전을 이렇게 접은 거 보셨죠?
ลักษณะเด่นของมันนะคะก็คือทุกคนจะเห็นที่ด้านในค่ะมันจะมีความลึกลงไปนะ คะ
그래서 옆에서 보면 그 위에서 전이 접혀서 조금 새로운 느낌이 나죠.
ก็ถ้าเกิดทุกคนมองดูดีๆนะคะจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นรูปแบบที่ดูมีความใหม่ค่ะ
약간 변해주고 싶으면 여기서 한번 흔들어 보세요.
ถ้าเกิด
그러면 자연스러운 형태가 만들어져요.
ให้ทุกคนลองขยับมันนิดหน่อยให้มีความขยับไปมานะคะแล้วทุกคนก็จะสามารถเห็นได้ว่ามันจะดูมีลักษณะที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
자, 잘 보셨나요?
ทุกคนดูกันอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
정말 중요한 거는 또 한 번 다시 말하지만 마실 때 끊을 수 있게 만드는 것과 차선 거리와 차 고입자리, 그 세 가지만 지켜주면 여러분들이 그 다음에 여러 형태로 마음껏 만드셔도 됩니다.
ค่ะท่านอาจารย์ก็จะขอพูดเกี่ยวกับความสำคัญของถ้วยชาชนิดนี้อีกสักหนึ่งครั้งนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็คือการที่ทำให้ชาเนี่ยไม่หกออกมาตอนที่ดื่มนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือส่วนเว้าโค้งและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการที่มีระยะในการคนชาค่ะที่ไม่ให้ชาเนี่ยไหลออกมาได้ค่ะ
네, 지켜봐 주셔서 감사합니다.
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ
자, 이렇게 해서 한국 우리 차완 마스터 김상곤 선생님 시범을 보여주신 것으로 해가지고 오늘 오전에 작가 시연은 마치도록 하겠습니다.
ค่ะตอนนี้นะคะท่านอาจารย์คิมซังกวน master ของประเทศเกาหลีนะคะก็ได้ทำการโชว์การสาธิตให้กับทุกคนดูไปค่ะ
네, 그리고 나서 점심 식사 후에 저쪽에 장작가마에서 그동안에 다른 선생님들의 작품들과 한국 작가들의 선생님들의 작품을 구웠는데 그 작품 꺼내는 거를 보여주고
ค่ะแล้วอีกสักครู่นะคะ หลังจากที่ทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ตรงทางด้านนู้นนะคะ ท่านอาจารย์ก็จะนำอันนี้นะคะไปเผาแล้วก็จะให้ทุกคนเนี่ยได้พบกับได้ชมกับผลงานของท่านอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยค่ะ
네, 이후에 저쪽 전시실 안쪽에서 일본 선생님께서 마차, 차 마시는 방법, 마차 시범을 보여줄 예정이니까 그때도 꼭 참석해서 볼 수 있기를 바랍니다.
ค่ะและอีกสักครู่นะคะ ท่านอาจารย์ชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีการสาธิตการชงชาให้กับทุกท่านได้ดูนะคะ ที่ห้องทางด้านโน้นเลยค่ะ
네, 이상으로 이제 오전에 선생님들의 작품 작가 시범을 마치도록 하고 오후에 또 뵙겠습니다.
ค่ะในตอนนี้นะคะก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านมาพบกันใหม่ในช่วงบ่ายนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีอาหารใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ตอนบ่ายเราจะพบกันตรงนี้นะครับ เราจะมีการเปิดเตาฟืนที่เราทำการเผากันไว้นะครับ ตอนบ่ายโมงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีพิธีชงชานะครับ เป็นเรื่องของการ tea ceremony นะครับ โดยอาจารย์ชาวญี่ปุ่นนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีเปิดงานตอน5 โมงเย็นนะครับ ครับก็ขอประชาสัมพันธ์ เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพบกันตอนบ่ายครับ สวัสดีครับ